วัดโพธ์อวัตพระเชดุคพลวิมลมังคลารามอ s สอั s เฟอร์เกตรอยอโมอนัสทีเล็กกาดแอสเดอะมอสที่ส t ค n ญที่สุดวันเดอร์ลิงเดอะเลนของเดอะคิงรามาออฟเดอะจักรีด a น t ส t ี e เดอะอิมพอร์ตแนสออฟเดตอิสเดอะคิงแฮฟว e ่ t แมนเนสเดอะ t ีสตอเ w ชันออฟวัดโพธารามแอนด์อ a โนแอนด์ออ r ์มอนัสที t ฟอร์มดออายุทยาพเียด The King พาพุทธิยศฟาจุลาโลกมหาราช Order his noblemen from the Department of the Ten c u f t s to restore วัดโพธาลาม in 1788 Then there was a celebration in 1801 and the royal name is วัดพระเทว o n ตวิม n m ังคลาวา a which was changed to วัดพระเทวทูตวิม n มังคลาราม The link the King r a m a the Fort เพื่อเก็บอินพันชันท่าวิ่งแทงกิ้งสิบสี่เดียร์แอนด์สเวนมาร์กวอตดันดูอิงดูเรนฟอร์คิงบราวาเดอร์สบาร์เอ็กซ์เทนนิ่งบอสกระเช้าวิหารแอนด์เวนวิหารเวลลาติฟานนิ่งฮุนดาอินแมนคิฟติมิสกัลวันพาร์สเดอะผ้ามดุแอนด์ชิจจิ้งมูรานิท์ฮอล์แอนด์เดย์อ่างออฟทูเดย์ออร์ดูเดอะวอตแอนด์อัลเทอร์ Installation before the bank g o k e By c e n t i n a l Calibration in 1982. Normal order major work has been done on the m o d e l n g except for some minor repair. This is the single er bed l a d Focus of five h a g g e r s Are found in front of the gallery. The group consists of a big pagoda in the middle round, five or small pagodas on a single base. It was a simple structure with indented structure of twelve north rim and eight north rim corner, decorated with mosaic flowers. Its pagoda contains the holy. เรื่องของพระพุทธและถูกสร้างขึ้นในสมัยของกษัตริย์คิงรามาดิพุตนี่คือพระเจดีย์ไรส์ระหว่างทางที่คุณสามารถเห็นหมายเลขของเดือนที่1โนคราดัสในซีล็อกไบ ทูแดนออฟเดอะซิงเกิลบี,ซิตี้บิลดิ่ง,เดอะเรนออฟคิงรามาสเกิร์ต,เดอะเพอร์포เรสออฟดิสทากดาร์ด,วัตส์ฟอร์คริปปิ่งเอชชั่นออฟรอยัลเดิร์สเดนเดน The heads of the past, h e n t s of the p r c l a s t as a construction team l e a d e r to p l a y a n h s in the beautiful t h a i r a l the, the, the beads are in red, with m a e r of f e r s showing the one h u n d d e i g t clear size of the Buddha. h ตอ i a นี้โหสถบัณฑิตหรอา e แพเอกทัอ a งก้วินวัต people b e l i e v e that if we across t h i s door uh, we will have a good t h i n ด happen and you will happy พระป่าท yeah, ี่อยู่ที่มุมอกด้านนอกของสวนเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินของพระป่าคืดพระอัครเยี่ยมที่ด้านหลังคือพระมหาเจดีย์ผีสการพระป่าได้ประดิษฐ์บิ๊ กรีนโปรเซสต์อีพระมหาเจดีย์สี่สันเพชรรายันอีสวดวิญญาณมาดเฟิร์สฟอร์เคฟพระสี่สันเพชรรายันวิสตันิบุษย์ยี่สิบสิบเมตรสูงฟอร์มรอยัลพาเลซในอยุธยาเดี๋ยวพระกระดานเดคอเลสวิสไวส์ฟอร์ลิปิเซนต์ุคิงรามาดทูเดนักส์เดี๋ยวพระกระดานเดคอเลสวิส เดียโลโมเสสอีสพัมห์หายใจดีมุนีบัตรมริขานอีสเวสบิลในคิงรามาเดอะเดอะโฟร์เดอะเดอะเพลสออฟกุฎาเดอะล่าส์วันเดอะพักกันดาเดคอเลสวิสรูดัสโมเสสอีสพัมห์หายใจดีทรงพระศรีสุริโยไทยอีสเวสบิลในคิลามารุเดอะโฟร์ that the same side as พระเจดีศีสุริโยทัย พูดดใครจะเป็นคนถ่ายอ่ะเออได้ก็เดี๋ยวช่วยอย่ช่วยถ่ายในวยสุดท้ายถ้าแบบโดก็ถ่ายถอเงี้ยไม่จำเป็นถทั้งด้วยเหรออันนี้ถ้าอาจารย์ถามเราก็ตอบได้เพราะเราถ่ายอที่เราหมดแล้วนี่คือการสอนเรื่องถ่ายทำนะครับเตรียมพร้อมเล็บถ่ายอย่างเงีเพลิงวีด นี่อีกคนนึงคือลงก็้องกรก็ร้องเ็ร้อกรงกร้องกองรงก็ร้อก็รก้องก้กกรอ Ben, do the third one. Ben, do the third ส่วนมีสองหอใช่ไหมจะตีหอไหนล่ะมีหอละคันอยู่สองหอหอมีตีสําหรับไว้สันเพลงไว้ทําพวกทาวัดทําอะไรอย่างเงส่วนอนุษย์ทาอะไรตีตีบอกอีกอยู่อยู่อยู่ฝั่งนู้นจะตีบอกเวลาเกิดเหตุเวลาเวลาเจ้าวาดสิ้นเจ้าวาดเสียอะไรเงี้ยกับมีเหตุไฟไหม้วัดอะไรเงี้ยีบอกจะเหมือนกันไหมสองอันวัสดีครับผมนายเดืนชาร์ต